บาร์เสริมยกสูงมาแล้ว ชุดบาร์เสริมยกสูงตัวนี้เป็นชุดบาร์ติดตั้งกับรถที่มีเรือนไมล์สูง
อย่าง
เวฟฟิลาโนแอโรบหรือลีดแบบนี้ การมีบาร์เสริมจะช่วยให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆเพิ่มเติมได้มากการติดตั้งก็ไม่ยากเลยเริ่มจากติดน็อตเสริมกระจกก่อนสำหรับรถที่มีรูกระจกตามด้วยติดบาร์สั้น
ขึ้น เริ่ม ลึก
สามห้าศูนย์เก้าก็ขันกระจกเข้าไป
แล้ว
อย่าลืมปรับกระจกให้มีองศาที่มองได้ง่าย
ปรับ
เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้แน่นแค่นี้เองมาก็ใช้บาร์ยาวของ
ออกมา
Motowolf สามห้าหนึ่งสี่เข้าไปแล้วปรับระดับให้สวยงามเชื่อมระหว่างบาร์สั้นและบาร์ยาวอย่าลืมต้องใช้น็อต
ใส่ การ
taper ด้วยนะเสร็จแล้วก็จะสวยงามแบบนี้เลยแอบกระซิบชุดบาร์ยกสูงเข้าแค่หนึ่งร้อยชุดนะครับบาร์เสริมเนี่ยมีขนาด
ติด แอบ ของ
ยี่สิบสองมิลติดบาร์เสริมเสร็จแล้วก็สามารถติดอุปกรณ์เสริมอื่นๆเพิ่มเติมได้เช่นลีดคันนี้ติดเป็นที่จับโทรศัพท์มือถือรุ่นปลดไว้จะช่วยให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใครอยากได้ไปติดตั้งเองสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยย้ำอีกครั้งมีแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยชุดทีหลังสงกรานต์นะจ๊ะแต่ตอนนี้
เมื่อ อย่าง ขึ้น ย้ แปด